สวัสดีครับพวกผมลุงเฉียบเสียบคานนะครับยินดีด้วยนะครับเมื่อคืนนี้กับพี่ๆในกลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตนะครับนะ5กลุ่มก็ตัววีครับมาตามนัดนะครับสำหรับอัลอิติฮัดเจด้านะครับก็ได้เป็นแชมป์ซาอุดิอาระเบียคิงคัพนะครับนะแล้วก็ทางด้านของตัวเน้น 3 ตัวมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นคัตเตลอนนะครับอาลัวแล้วก็กราตาสลายนะครับฉะนั้นพี่ๆในครอบครัว happy กันไปตามๆกันนะครับฉะนั้นใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเฉียบได้เลยครับมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆแถมยังมีที่ให้ไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลกันด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมมีให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับเพราะฉะนั้น add กันเข้ามาได้เลยที่ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนต้อนรับเดือนใหม่ครับมีเกมฟุตบอล 7 คู่มาฝากโดยเฉพาะเซกุนด้า 2 ของสเปนครับลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่ลาลิก้าเนี่ยเข้มข้นมากๆนัดสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นครับทั้ง 7 คู่บทวิเคราะห์จะไปทางไหนแนวทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้เหมือนเดิมนะครับเอาล่ะเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมลาลิก้าสเปนนะครับหรือว่าลาลิก้า 2 ในเซกุนด้าครับเราไปดูเกมระหว่างไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเออีบาร์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเซกุนด้า 2 ครับทางด้านของเลบันเต้เนี่ย41 เกมชนะ 21 เสมอ 13 แพ้ 7 มี 76 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 1 นะครับนะส่วนทางด้านของเออีบาร์41 เกมครับชนะ 15 เสมอ 13 แพ้ 13 มี 58 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 9 ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าเลบันเต้ลุ้นเป็นแชมป์นัดสุดท้ายครับแล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเอลเช่เนี่ยตามหลังพวกเขาอยู่เพียงแค่ 2 แต้มส่วนเรอัล โอเบียโด้นะครับมิรานเดสนะครับนะก็ตามหลังพวกเขาอยู่ 4 แต้มเพราะนั้นครับเกมสุดท้ายชี้วัดครับว่าใครจะได้กลับไปเล่นลาลิก้าสเปน 2 ทีมแล้วก็ใครจะเป็นแชมป์ทางด้านของนะครับเซกุนด้า 2 เดี๋ยวเราต้องมาดูกันส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้จะกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้เนี่ยเสมอกับเออีบาร์นะครับไปทั้งหมด 4 เกมแล้วก็แพ้กับเออีบาร์ไป 1 เกมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของเออีบาร์ครับเป็นทางด้านของเลบันเต้บุกไปเสมอมาได้ 2-2 ก็ถือว่า head to head นะครับค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดทั้งคู่ฟอร์มเดียวกันเลยครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทางด้านของนัดล่าสุดเลบันเต้เจ้าถิ่นเนี่ยบุกไปชนะบูตโกตมาได้นะครับ 3-2 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเออีบาร์นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของคอร์โดบานะครับไป 4-1 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันคู่นี้สูสีสุดๆส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นเลบันเต้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเฟอร์นันเดสนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของนะครับบิเซนเต้อีบอร่านะครับนะแล้วก็ทางด้านของมาร์ติเนสแล้วก็อาวาเรสส่วนหน้าครับวันนี้ฝากความหวังไว้ที่โมราเรสแล้วก็ทางด้านของนะครับนะบุสเกลนะครับนะก็ได้เป็น 2 กองหน้าที่ต้องบอกว่าทำประตูเนี่ย22 ประตูนะครับนะคนละ 11 ประตูก็ถือว่าเป็นดาวซันโวของทีมเพราะนั้นครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเกมนี้พวกเขาจะออกสตาร์ทแบบไหนจะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าเต็มที่แน่นอนสำหรับว่าที่แชมป์ลาลิก้า 2 ของสเปนนะครับส่วนร่างของผู้มาเยือนนะครับอย่างเอบานะครับพวกเขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับนะพวกเขาก็น่าจะจบประมาณนี้แหละครับนะก็ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่นะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับนะกองกลางอย่างอาวาเรสนะครับรวมไปถึงเปเรล่าแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับอย่างทางด้านของบาสติต้าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยเอบาลุงเฉียบก็เชื่อว่ามาครบเหมือนกันแต่เกมนี้ครับแรงจูงใจของเจ้าถิ่นมันดูเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองไปที่ไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้เจ้าถิ่นส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เลบันเต้เป็นต่อเอบาอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงนะ2ประตูยืนพื้นน่าจะมีให้ส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ไปเชียร์เลบันเต้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าอย่างน้อยครับ1ประตูนะมีแน่ๆลุ้นประตูที่2และ3อยู่กับเลบันเต้นะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ลาลิก้า2ของสเปนครับเราไปดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับทางด้านของเดปอร์ติโว ลา คอรุนญ่าวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการเยือนเอลเช่อีกหนึ่งทีมที่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นนะครับคู่นี้แข่งเวลา 5 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันในนัดสุดท้ายส่วนในเรื่องของตารางคะแนนเจ้าบ้านนะครับลา คอรุนญ่า41 เกมชนะ 13 เสมอ 14 แพ้ 14 มี 53 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 15 พวกเขาก็ถือว่าจบแล้วนะครับไม่ได้ไปลุ้นอะไรแล้วทั้งนั้นนะครับส่วนทางด้านของเอลเช่ผู้มาเยือน41 เกมชนะ 21 เสมอ 11 แพ้ 9 มี 74 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังจากฝูงอย่างเลบันเต้เพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นครับเกมนี้แล้วพวกเขาชนะการันตีว่าได้เลื่อนชั้นแน่นอนกลับสู่ทางด้านของลาลิก้าสเปนแต่ถ้าแพ้เนี่ยก็ต้องมาดูผลของมิรานเดสกับเรียลโอเบโดเพราะฉะนั้นเกมนี้มีความหมายมากๆนะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเอลเช่ชนะไป 1 เกมนะครับลา คอรุนญ่าชนะไป 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของเอลเช่ครับเป็นทางด้านของเอลเช่เปิดบ้านเสมอกับลา คอรุนญ่าไปที่0-0เพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ลุงเฉียบมองว่าทางด้านของลา คอรุนญ่าดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับลา คอรุนญ่าพวกเขาชนะเกมเดียวครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้กับเรอัลซาราโกซาถึงถิ่นที่1-0นะครับแล้วก็เกมในบ้านนัดล่าสุดแพ้กับกานาดาไป 3-2 ด้วยก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นส่วนผู้มาเยือนอย่างเอลเช่5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะมาลาก้าไป2-0ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวม5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเอลเช่ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างลา คอรุนญ่านะครับน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างซานเชสนะครับรวมไปถึงวาสเกตตรงกลางครับมีทางด้านของปาติโน่นะครับโกเมสแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของโซเรโน่ครับดาวซัลโวของทีม 5 ประตูกับ4แอสซิสต์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ดูจากตรงนี้นะครับลา คอรุนญ่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเล่นในบ้านนัดสุดท้ายก็น่าจะเต็มที่อยู่นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนหวังลุ้นเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานะครับสำหรับเอลเช่ก็นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังนะครับอย่างด้านของนะครับนะซารีนาสนะครับรวมไปถึงตรงกลางมีทางของนะครับเฟบาสและก็ทางด้านของ พาโน่นะครับคาสโตเฟอร์นันเดสนะครับกองกลางตัวเก่ง8แอสซิสต์กับ 6 ประตู แล้วก็กองหน้าตัวเป้าอย่างอาวาเรสครับ8ประตูกับ2แอสซิสต์ก็ถือว่าดาวซัลโวของทีมเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับรายชื่อตัวเล่นในเอลเช่มาเต็มนะครับพวกเขายังต้องการ3แต้มเพื่อการันตีลุ้นกับลุ้นเลื่อนชั้นไม่ใช่สิต้องบอกว่า การันตีนะครับ3แต้มเพื่อเลื่อนชั้นกลับสู่ลาลิกาสเปนเพราะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เอลเช่ผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เอลเช่เป็นต่อราคารุนยาเจ้าถิ่นอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงวบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงวบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูน่าจะไปถึงอยู่ลุ้นประตูที่4นะครับนะเพื่อรับประทานเต็มได้ส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวไปเชียร์เอลเช่ครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาบุกเต็มที่แน่นอนต้องการเก็บ3คะแนนเพื่อการันตีลุ้นนะครับกับ เพื่อการันตีไปเล่นลาลิกาสเปนในฤดูกาลหน้านะครับไปเชียร์ทางด้านของเอลเช่1ช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังดูกันที่ลาลิก้า2ของสเปนนะครับเราไปดูเกมระหว่างเรอัลโอเบโดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับคาดิดเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ยังลุ้นเลื่อนชั้นอยู่สำหรับทางด้านของนะครับเรอัลโอเบโดส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นเรอัลโอเบโดครับ41เกมชนะ20เสมอ12แพ้9มี72แต้มรั้งอยู่อันดับที่3พวกเขาตามหลังทีมอย่างเอลเช่อยู่เพียงแค่2แต้มนะครับในพื้นที่อัตโนมัติในการเลื่อนชั้นกลับไปสู่ลาลิก้าสเปนเพราะฉะนั้นเกมในวันนี้3แต้มมีความหมายอยู่นะครับส่วนคาดิดเองจบกลางตารางครับ41เกมชนะ14เสมอ13แพ้14มี55แต้มรั้งอยู่อันดับที่11พวกเขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างเรอัลโอเบโดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดเป็นทางด้านของเรอัลโอเบโดครับชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ที่เหลือเนี่ย3เกมเป็นทางด้านของกราดิดชนะไปนะครับ3เกมรวดแล้วก็เสมอกันไป1เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกครับเตะกันที่บ้านของคาดิดเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นคาดิดเปิดบ้านชนะเรอัลโอเบโดนะครับไปที่2-0เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือว่า Head to Head นะครับที่เจอกันมา5เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างคาดิดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นครับเรอัลโอเบโด5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเตเนริเฟ่ได้ถึงถิ่นที่1-0ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างคาดิด5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มอูเอสกาครับไปที่4-0เพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของเรอัลโอเบโดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างเรอัลโอเบโดน่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 นำทัพมาโดยกองหลังอย่างคราวโวนะครับนะรวมไปถึงคอสตาร์นะครับตรงกลางครับมีด้านของซิโบนะครับรวมไปถึงซัวเรสแล้วก็ทางด้านของกองหน้าเนี่ยเป็นแฮนสันนะครับ4ประตูกับ2แอสซิสต์แล้วก็อีก1คนนะครับซูรูคอฟกี้ครับกองหน้าตัวเก่ง14ประตูกับ4แอสซิสต์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับเรอัลโอเบโดตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบกับเกมในบ้านนัดสุดท้ายแล้วก็ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้านกาดิดนะครับปกตินี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างด้านของอัสนัทนะครับกองกลางก็มีไดกิเต้เฟอร์นันเดสนะครับด้านบนก็ฝากความหวังไว้ที่มาร์ตี้กองหน้าตัวเก่ง4ประตูกับ3แอสซิสต์ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบยังมองว่าทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างเรอัลโอเบโดดูได้เปรียบมากกว่านะครับแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะต่อหน้าแฟนบอลนัดสุดท้ายลุงเฉียบยังมองว่าเกมนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เรอัลโอเบโดนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เรอัลโอเบโดครับเป็นต่อกราดิตอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับแต่ถ้าการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ไปเชียร์เรอัลโอเบโดครับพวกเขามี มีแรงจูงใจนะครับแล้วที่สำคัญพวกเขาต้องการ 3 แต้ม แล้ววันนี้เล่นในบ้านเกมสุดท้าย แล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่ลาลิกาสเปนด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เรอัลโอเบโดเจ้าถิ่น 0.5-1 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่เซกันดา2ของสเปนหรือว่าลาลิก้า2นะครับเราไปดูเกมระหว่างคาตาเกนาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนมิรานเดสเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันทางด้านของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นคา ตาเกนาเนี่ยนะครับพวกเขาแข่งไปแล้ว41เกมชนะ6เสมอ5แพ้30มี23แต้มตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังอยู่อันดับสุดท้ายเลยส่วนทางด้านของมิรานเดส41เกมชนะ21เสมอ9แพ้11มี72แต้มรั้งอยู่อันดับที่4ยังมีลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติถ้าคว้า3แต้มแล้วโอเบโดกับเอลเช่แพ้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของคาตาเกนาชนะไป 2 เกมแล้วก็มิรันเดสชนะไป 3 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของมิรันเดสครับเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นมิรันเดสเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของคาตาเกนาไปถึง3-1เพราะนั้นในเรื่องของ head to head ครับต้องยกให้ทางด้านของมิรันเดสดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นคาตาเกนาพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดในพวกเขาบุกไปแพ้สปอร์ติ้งคิงคอน3-2ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างมิรันเดส5 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอัลเมเรียครับไป 0-0 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของครับผู้มาเยือนอย่างมิรันเดสดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของคาตาเกนาวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยภาษากองหลังนะครับอย่างทางด้านของโมเรโนตรงกลางอย่างแอนดี้นะครับรวมไปถึงรูน่าและก็กองหน้าตัวเก่งนะครับอย่างทางด้านของมิลานก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้รายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบมองว่าคาตาเกนาเกมสุดท้ายในบ้านก่อนจะล่วง ตกชั้นไปเนี่ยก็น่าจะเต็มที่เหมือนกันส่วนผู้ไม่เยือนได้ครับอย่างทางด้านของมิรันเดสวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่ง 5-3-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเฟอร์นันเดสกองหลังอย่างกรูเตเลสนะครับแล้วก็ลินคอนตรงกลางครับมีทางด้านของนะครับนะรันเชอร์นะครับนะแล้วก็กองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านของไอเซต้านะครับ11ประตูกับ3แอสซิสต์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับรายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบจะมองว่าผู้มาเยือนอย่างมิรันเดสดูดีกว่าประกอบไปด้วย ยังมีฟอร์มที่ดูดีกว่าอีกนะครับแล้วก็ head to head เนี่ยเจอกันมา5เกมหลังสุดก็เป็นมิรันเดสที่ชนะได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับแรงจูงใจมิรันเดสมีมากกว่านะให้มองไปที่มิรันเดสนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้มิรันเดสเป็นต่อทางด้านของคาตาเกน่าเจ้าถิ่นอยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้น่าจะไปได้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูน่าจะไปถึงแน่นอนครับส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 มิรันเดสมีแรงจูงใจที่มากกว่าครับรวมไปถึงนัดล่าสุดที่เจอกันมามิรันเดสก็ไล่ถล่มทางด้านของคาตาเกน่าไปถึง 3-1 เพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับมิรันเดสนะครับ 1.5-2 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ออสเวนคานสวีเดนครับไปดูเกมลีกสูงสุดกันบ้างครับนะก็ถือว่าเป็นการ rematch แล้วกันครับมันโม่วันนี้เขาจะเปิดบ้านเจอกับฮักเกนซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันในศึกฟุตบอลถ้วยนะนัดชิงด้วยนะครับก็เป็นฮักเกนเฉือนเอาชนะจุดโทษทางด้านของมันโม่ไปได้นะครับก็ต้องมาดูในว่าเกมลีกมันโม่จะแก้แค้นได้หรือเปล่านะครับเตะกันในช่วงเวลา 19 นาฬิกาส่วนในเรื่องของตารางคะแนนเจ้าถิ่นมันโม่12 เกมชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 19 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 ส่วนผู้มาเยือนอย่างฮักเกน11 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 15 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 8 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกมันโม่ดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นร่างของมันโม่เนี่ยชนะไป 1 เกมนะครับเสมอกันไป 3 เกมแล้วก็ฮักเกนชนะไป 1 เกมก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นมันโม่พวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 นะครับแล้วก็แพ้ 1 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างฮักเกน5 เกมหลังสุดก็ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอไป 3 เช่นเดียวกันก็ดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่เขาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศนะครับมันโม่เนี่ยวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2 เหมือนเดิมนะครับก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างด้านของเอลบอกนะครับนะกองหลังอย่างราเซนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของ โรเซนเกนนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างอิซักเทียรินพวกนี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับทางด้านของนะครับมันโม่ส่วนฮักเคนเองก็น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างเบลิชานัดล่าสุดเหนียวมากนะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างแอเดสันนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างกุตตาฟซันนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบยังมองว่ามันโม่ได้เปรียบเรื่องได้เล่นในบ้านแล้ววันนี้ต้องล้างแค้นให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่ามันโม่มีโอกาสเก็บ3แต้มในบ้านของตัวเองได้เหนือฮักเคนผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้มันโม่ครับเป็นต่อฮักเคนอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมาบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบดูต้องบอกว่าดูให้ดีกันก่อนนะเพราะว่านัดล่าสุดในฟุตบอลถ้วยนัดชิงเนี่ยเสมอไป 0-0 เฉยเลยนะครับ120 นาทีนะไม่ยิงกันสักประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า1ประตูสำหรับทางด้านของมันโม่มีนะครับนะต้องมาลุ้นประตูที่2เพื่อรับประทานเต็มเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับมันโม่เจ้าถิ่นครับที่การเป็นต่อ1ช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่นอร์เวย์ครับไปดูเกมทางด้านของโมครับจะเปิดบ้านเจอกับไวกิ้งเกมคู่นี้คิกออฟราเที่ยงคืน15 นาทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับนอร์เวย์ดิวิชั่น1หรือว่าเอสเทเรนเซนครับทางด้านของเจ้าบ้านโมครับ9เกมชนะ3เสมอ2แพ้4มี11แต้มรั้งอยู่อันดับที่10ส่วนทางด้านของไวกิ้งผู้มาเยือน11เกมชนะ8เสมอ2แพ้1มี26แต้มรั้งอยู่อันดับที่1ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับที่เปิดลีกมาใน11เกมต้องบอกว่าไวกิ้งดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของเฮดทูเฮดคู่นี้จะมา5เกมหลังสุดครับเป็นทางด้านของโมชนะไปทั้งหมด3เกมมันแล้วก็ไวกิ้งชนะไป1เกมเสมอไป1เกมนะครับก็ถือว่า head to head ทางด้านของนะครับโมทำได้ดีกว่านะส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นโมครับพวกเขาแพ้3ชนะ2นัดล่าสุดบุกไปชนะบานมาได้3-0ส่วนไวกิ้ง5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาฟอร์มยอดเยี่ยมชนะ5เกมรวดนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาชนะโบรกิมแชมป์เก่านะครับได้ถึงถิ่นที่4-2เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของไวกิ้งดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับโมน่าจะมาในระบบ 4-2 ต้องบอกว่านัดนี้จะขาดผู้เล่นหลักๆ2ตัวนะครับเพราะว่านัดที่เจอกับบานที่ชนะ 3-0 เนี่ยพวกเขาโดนแดงไปถึง2ตัวนะก็มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ผู้เล่นตัวหลักๆอย่างผู้รักษาประตูอย่างคลาสตอมนะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างลุนนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างพวกเอเรมเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเหมือนเดิมแหละสำหรับโมส่วนผู้มาเยือนอย่างไวกิ้งวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-5-1 นำทัพมาโดยนะครับนะผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของนะครับนะคราเซนนะครับนะแล้วก็กองกลางอย่างเบลนะครับนะแล้วก็ยังมีสเวนเซนนะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นคิสเตนเซนก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับทางด้านของไวกิ้งนะครับเกมนี้สนุกแน่นอนลุงเฉียบบอกได้เลยนะครับห้ามพลาดออกได้ทั้ง3หน้าเพราะว่าฟุตบอลคู่นี้สูสีนะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอในเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าไปถึงแน่นอนนะครับนะก็ดูให้ดีนะครับ2ประตูยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่3และ4ได้เลยส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบชอบไวกิ้งมากกว่าด้วยฟอร์มการเล่นครับแล้วก็นัดล่าสุดการันตีคุณภาพเลยพวกเขาบุกไปชนะโบโรกิมได้ถึง 4-2 เพราะนั้นเกมนี้อยู่กับไวกิ้งผู้มาเยือนครับเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับคอนคาเคฟแชมเปี้ยนลีกหรือว่าถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของโซนคอนคาเคฟนะครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างตัวแทนนะครับจากเม็กซิโกอย่างคูดอาซูลวันนี้จะเจอกับแวนคูเวอร์ไวแคปจากสหรัฐอเมริกาเกมคู่นี้เตะเวลา 8 โมงนะครับในส่วนของนะครับนะตารางในรอบ 4 ทีมเนี่ยทางด้านของคูดอาซูลชนะติเกเข้ามาได้นะครับส่วนด้านของแวนคูเวอร์เนี่ยชนะอินเตอร์ไมอามี่มาได้นะครับนั่นก็ถือว่าเกมนี้นะครับก็น่าดูแล้วก็ที่สำคัญเลยใครจะได้แชมป์แล้วเป็นเจ้าแห่งนะครับคอนคาเคฟส่วนในเรื่องของ ฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันทางด้านของคูดอาซูลพวกเขาชนะ 4 แพ้เกมเดียวครับจาก 5 เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีมากส่วนทางด้านของแวนคูเวอร์ไวแคป5 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ1นะครับแล้วก็เสมอไป 4 ส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอสำหรับแวนคูเวอร์ไวแคปนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าคูดอาซูลดูดีกว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของคูดอาซูลนะครับนะน่าจะมาในระบบ 5-3-2 นะครับนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของนะครับดิต้านะครับซานเชสแล้วก็คัมโปสตรงกลางมีทางด้านของริราครับโรดิเกสส่วนกองหน้าฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของนะครับเซปูเวด้านะครับนะกองหน้าตัวเก่ง 4 ประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้ครับคูดอาซูลก็น่าจะขนผู้เล่นดีสุดลงสนามแน่นอนนี่คือเกมนัดชิงชนะเลิศส่วนแวนคูเวอร์ไวแคปนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพมาโดยนะครับนะผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของทากาโอกะนะครับนะกองกลางอย่างคูบัสนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างลีออสเนลเซนแล้วก็ทางด้านของไซบี้นะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงทั้งหมดเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกรายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบบอกว่าสูสีนะแต่สิ่งที่จะต้องมาดูกันก็คือเรื่องของนะครับสภาพร่างกายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของประสบการณ์นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกแล้วก็เป็นเกมที่น่าดูอีก1เกมในช่วงเช้าเวลา 8 โมงนะครับออกได้ทั้ง 3 หน้าเลยส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้คูดอาซูลเป็นต่อทางด้านของแวนคูเวอร์ไวแคปอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะเป็นนัดชิงชนะเลิศอาจจะจบที่2ประตูนะครับก็ต้องดูให้ดีส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ลุงเฉียบชอบครูดอาซูลครับครูดอาซูลเป็นทีมที่เล่นรับและรอสวนกลับได้ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขา เจอกับแวนคูเวอร์ไวแคปก็น่าจะสู้ได้ดีเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับคูดอาซูนดีกว่าครับ 0.5-1 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันที่ 1 มิถุนายนนะครับคู่แรกไปเชียร์เรมันเต้ครับคู่ที่ 2 เอลเช่3เรอัลโอเบโด4มิรันเดส5มันโม6ไวกิ้งแล้วก็7คุดอาซูนนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนนี้ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปเล่นทำไมในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือแนวทางที่เฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งนะครับลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นครับใครยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมมีให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับแอดเข้ามาได้นะครับที่ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับส่วนใครจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ